สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ มีข่าวดีมาบอกครับ รัฐบาลจะแจกของขวัญปีใหม่ห้าล้านคนครับ คนละ สามพันห้าร้อย บาท อันนี้ จริงๆแจกมากกว่านี้อยู่นะครับแจกหลายกลุ่มกว่านี้อยู่แต่วันนี้จะพูดให้ฟังเฉพาะกลุ่มนี้ครับ กลุ่มนี้คือใครครับ กลุ่มนี้คือคนที่อายุสิบแปดปีขึ้นไปนะครับ และเป็นผู้ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หนึ่งข้อแล้วนะครับเงื่อนไข เงื่อนไขอายุสิบแปดปีขึ้นไปหนึ่งข้อแล้ว เงื่อนไขข้อที่สองไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เงื่อนไขที่สาม ไม่ได้เป็นผู้เข้าร่วมโครงการชอบดีมีคืน สามเงื่อนไขเลยนะครับและเงื่อนไขที่สี่ ไม่ใช่ผู้ได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟสหนึ่ง อ้าว ฟังดีๆทำไมจึงไม่ใช่ คนที่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟสหนึ่ง นะครับ เพราะอันนี้ก็คือโครงการคนละครึ่งเช่นเดียวกัน แต่จะเป็นคนละครึ่งเฟสสองเขาจะให้คนใหม่ห้าล้านคน นะครับจะให้คนใหม่ห้าล้านคนให้คนละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ โดยวันนี้ สองธันวาคม วันนี้ครับสองธันวาคมมีการประชุม สบส ที่ประชุมสบสจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจ นะครับโดยการแจกเงินให้คนมีการจับจ่ายใช้สอยเพื่อให้เศรษฐกิจดีขึ้นเวลาแจกแจกผ่านโครงการคนละครึ่งเฟสสอง คนละครึ่งเฟสสองก็เหมือนกับคนละครึ่งเฟสแรกนะครับ คงจำได้ครับใครที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้แล้วก็ลงแอปเป๋าตังเสร็จแล้วก็เติมเงินตัวเองเข้าไปในแอปเป๋าตังก็ใช้จ่ายเงินตัวเองซื้อของ ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งรัฐบาลจ่ายให้วันละไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ พอลงทะเบียนเสร็จแล้ว ก็ได้ก็ใช้สิทธิ์ต่อไป ซึ่ง โครงการคนละครึ่งเฟสสองแจกใหม่ เป็นคนใหม่เป็นคนที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์มาก่อนนี้จะแจกห้าล้านคน นะครับโดยวันนี้ที่ประชุมสบสมีมติเห็นชอบและ จะดำเนินโครงการนี้ จะนำเรื่องเข้าที่ประชุมครม.เพื่ออนุมัติอีกขั้นต่อไปและจะประกาศให้ลงทะเบียน คาดว่า จะราวๆกลางเดือนธันวา คนที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟสหนึ่งนะครับและไม่ใช่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและเป็นผู้อายุสิบแปดปีขึ้นไปเตรียมตัวลงทะเบียนครับ สามพันห้าร้อย บาท ห้าล้านคนลงก่อนได้ก่อน อย่าลืมเกาะติดช่องนี้ไว้นะครับกดติดตามเอาไว้ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เลยช่องนี้เมื่อเขาประกาศวันลงทะเบียนเมื่อไหร่เราจะขึ้นคลิปบอกทันทีท่านจะได้ไม่ได้ตกข่าวอย่าลืมว่าห้าล้านคนนี่อาจจะลงทะเบียนไม่ทันนะอาจจะวันเดียว ไม่ทันก็ได้เพราะนั้นต้องรีบนะครับ รู้ข่าวก่อนได้เปรียบกดติดตามช่องนี้ไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อเราขึ้นคลิปบอกวันที่จะ รู้วันที่ทันทีครับ สวัสดีครับ